พี่เล็กพี่เล็กลองเล่าเหตุการณ์ที่พี่เล็กเคยเห็นเรือของหลวงพ่อที่มีดอกบัวด้วย
โอ้โหตอนนั้นก็เข้าวัดใหม่ๆนะคะ เข้าวัดพศห้าสิบเอ็ด
อืม
ก็ไป อะไรนะคุณจิ๋มที่เขามีงาน
อ่าสลายร่าง
สลายร่าง
เทพธิดา
เทพธิดาจำไม่ได้แล้วคือใคร ก็มองขึ้นไปบนฟ้านะคะโอ้โห เห็นแบบเป็นเทวรถสวยมากเลยอ่ะ
อืม
เป็นสวยจริงนะพี่
อืม
เออก็ยัง
ได้ยิน
ยังชวน ให้เฮียดูชวนคนนี้คนนี้บอกโอ้ยดูบนฟ้าดิสวยมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เป็นก้อนเมฆสีเขียวสีชมพูอะไรเงี้ยแต่สวยมากอ่ะ
อ๋อ
ก็เราก็ไม่เคยเห็นเนาะเข้าวัดใหม่ๆก็ปลื้มเลยเห็นเอ๊ะอะไรนะสวยจังอะไรเงี้ย ที่ ก็ เพิ่งเข้าวัดใหม่ก็ไม่รู้ น่าจะบุญมั้งก็เลยได้เห็นเนาะ
อ่า เป็นลักษณะยังไงอะคะ
เป็นก้อนเมฆอะค่ะ เป็นก้อนเมฆสี เขียวสีชมพู แล้วก็เป็นเป็นเหมือนเรือนะคะเป็นเหมือนเรือแบบสวยมากเลย
ลำใหญ่ไหมพี่เห็นเรือเนี่ย
ก็ใหญ่อยู่นะ ก็ใหญ่อยู่ค่ะ
แต่สวยมากเลยใช่ไหมคะ
ค่ะสวยมากเลยค่ะ
แล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงคะ
โอ้ตื่นเต้นมากเลย ก็นั่งอยู่กันหลายคนก็เรียกไอ้คนโน้นคนนี้ดูโน่นนู่นนู่นดูบนฟ้านั่นสวยจังอะไรก็ไม่รู้ประมาณนี้
เหมือนเหมือนที่หลวงพ่อให้ดูไหม
ก็ ก็เหมือนอยู่ค่ะ ตอนนั้นก็เข้าวัดใหม่เนาะก็ยังยังไม่ค่อยรู้อะไรเท่าไหร่ แต่ก็เห็นก็ปลื้มเลย แบบ
ค่ะ
ตื่นเต้น <laughs> เรียกให้เฮียดูเรียกคนนั้นคนนี้ดู อืม ก็แปลกดี สายบุญมีบุญได้มาวัดนี้
ค่ะ
ก็รู้สึกจะ ทำอะไรก็ดีหมดเลย อย่างวันนี้หลานไปจับฉลากใช่ไหมคะ ก็บอกว่าขอบารมีหลวงปู่ขอให้หลานจับฉลากได้ เออ น้องปลื้มอะค่ะ ก็ได้เลย
โอ้ยสาธุ
เออ ก่อนก่อนจะไปก็ขอหลวงปู่ รู้สึกดีไปหมดเลยอะ ปลื้มมากเลยค่ะ
ค่ะค่ะ
สาธุนะคะ